ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้รอบชอบลีวายโดยยีนลีวายเชียงรายนะคะ วันนี้นี่จะพาพาพี่ๆมาทำความรู้จักเรื่องเอววัดจริงกับเอวจริงตามป้ายนะคะ ก่อนการรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กด subscribe กดแจ้งเตือนและกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปค่ะค่ะในเรื่องของเอววัดจริงกับวัดจริงตามป้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการวัดในลักษณะต่างๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่มาเข้าใจผิดนะคะ โดยให้ทางร้านวัดรอบกางเกงในลักษณะนี้นะคะ เป็นสามเก้าซึ่งเป็นการวัดที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะ ไม่ถูกต้องเลย การวัดแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยค่ะ การวัดที่ถูกต้องคือต้องติดกระดุมในลักษณะนี้นะคะ ติดกระดุมเม็ดแรกให้เรียบร้อย และก็นำมาวัดวางทาบบนพื้นอย่างนี้นะคะ จะได้เท่ากับสิบแปดคูณสองเท่ากับสามสิบหกนะคะ ตามป้ายเลย แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ป้ายไม่ตรงกับวัดจริง เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบนะคะ วัดตามป้ายที่สามสี่นะคะ วัดจริงที่สามหกอ่าลองวัดกันนะคะที่สามหกนะคะ สามหกค่ะ จะเห็นได้ว่าทางร้านต้องนำกางเกงทุกตัวเนี่ยก่อนการขายนำมาวัดจริงอีกครั้งนะคะ เพื่อจะได้รู้เอวที่แท้จริงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูการวัดกางเกงของลูกค้ากันนะคะ ในการวัดกางเกงเนี่ยเราจะนับหน่วยเป็นนิ้วนะคะ วัดในลักษณะการใส่เลย เราจะใส่แน่นหรือใส่หลวมนะคะ อันนี้ใส่อยู่ที่สามหกคนคนนี้จะต้องเอวสามหกนะคะ เรามาดูเขาใส่กันว่าจะใส่ออกมาเป็นยังไง การวัดกางเกงนะคะฝากให้พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ การวัดเอวจริงณขณะนี้นั้นนะคะ ก่อนการซื้อนะคะ จะได้เพิ่มความแม่นยำนะเพิ่มความแม่นยำก่อนการซื้อกางเกงนะคะสำหรับสาระดีๆวันนี้นี่ก็ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะมีอัตลักษณ์ของรีวายเรื่องไหนจะมาบอกอีกคอยติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ